ผมหนีออกจากโรงงานผลิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้ คิดไม่ผิดจริงๆที่ออกมาเจอโลกภายนอก ถึงอากาศจะดูอบอ้าวไปหน่อยแต่ก็คงไม่ร้อนเท่ากับไมโครเวฟหรอกมั้ง ผมเดินทางไปเจอบ้านที่มีแสงสีและเสียงเพลงที่ดังก้อง ผมตัดสินใจเข้าไปในบ้าน ผมเจอแก๊งขนมปังแอปแมนแก๊งกล้วยหอมสุดหล่อเต็มไปหมดเลย และผมก็หันไปเจอขนมปังแอปแมนที่นั่งกินเม็ดงาอยู่เขาหันมาที่ผมผมตกใจมากทำตัวไม่ถูกเลย เขาเดินจูงมือและพาผมเดินเข้าไปในห้องสักพักเขาก็ถอดถุงที่หุ้มตัวผมออกเขาโอบกอดผมเข้าไปในตัวจนกระทั่ง หลังจากปาร์ตี้คืนนั้น ผมรู้สึกไม่สบายตามตัว ที่แปลกก็คือ หนองไหลออกจากตัวผมตลอดจนเหนียวตัวไปหมดผมไม่รู้ว่าอาการพวกนี้เรียกว่าอะไร เพียงแค่รู้ว่าต้องเกี่ยวข้องกับคืนนั้นแน่ๆผมเดินเจ็บปวดไปเรื่อยๆอาการก็ไม่ค่อยดีซะเลย และผมก็ได้เจอกับพี่สกอกค็อกเทล พี่ค็อกเทลเข้ามาถามผมว่าไปโดนอะไรมาก่อนหน้านี้ พอผมเล่าจบพี่ค็อกเทลบอกว่าอาการผมดูไม่ค่อยดีมีหนองไหลตลอดเวลาให้รีบไปหาหมอดูอาการอย่าซื้อยาทานเองเด็ดขาดแล้วพี่ค็อกเทลก็อาสาพาผมไปคลินิกรักษาโรคติดต่อ ผมนั่งเขินอยู่นานไม่กล้าคุยกับคุณหมอคุณหมอไส้กรอกก็ทำการตรวจอาการ แล้วบอกกับผมว่าผมเป็นโรคหนองในไม่ต้องอายหรอกยังดีที่มารักษาโรคหนองในมีสองแบบคือโรคหนองในและโรคหนองในเทียมผู้หญิงก็มีโอกาสเป็นได้ อาการของโรคหนองในที่เกิดขึ้นในผู้หญิงได้แก่ ตกขาวอาจมีกลิ่นเชื้อรา การเจ็บแสบเมื่อปัสสาวะ การปัสสาวะบ่อย อาการเจ็บคอ การเจ็บปวดระหว่างมีเพศสัมพันธ์ มีไข้และอาการเจ็บท้องน้อยหากเชื้อได้ลามไปยังท่อนำไข่และหมอยังบอกอีกว่ายังมีอีกหลายโรคที่มีอาการแตกต่างกันไปเช่นซิฟิลิส แผลริมอ่อน หูดหงอนไก่ เริมที่อวัยวะเพศมักเกิดจากการไม่ป้องกันนี่แหละ ไม่ว่าจะออรัลเซ็กถูไถตรงทวารหนักหรือสอดใส่ทั้งจิ๋มและก้นก็ติดเชื้อได้ทั้งนั้น หากมีอาการปัสสาวะแสบขัดมีหนองไหลมีแผลฝีหนองที่อวัยวะเพศหรือมีอาการตกขาวผิดปกติในผู้หญิงให้รีบไปหาหมอ แต่บางโรคอาจไม่มีอาการเลยก็ได้ ถ้ารู้ว่าเสี่ยงบ่อยๆก็ควรตรวจเป็นประจำ โรคพวกนี้รักษาหายขาดได้ยิ่งรักษาไวยิ่งดีสิ่งสำคัญอีกอย่างถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์พวกนี้ก็มีโอกาสติดเชื้อ เอช ไอ วี มากขึ้น เมื่ออธิบายเสร็จ คุณหมอไส้กรอกก็ให้ยามาทาน และกำชับว่าให้กินยาให้ครบ อย่าเชื่อคนอื่นและซื้อยากินเอง ให้มาหาหมอเพื่อตรวจเช็คอาการอย่างละเอียด เพราะการรักษาขึ้นอยู่กับอาการของโรคและโรคที่เป็นอยู่ อาจจะมีทั้งยากินและยาฉีดร่วมด้วย ยาอายและยาแก้ถุงที่ใช้ป้องกันตัวเอง ผมรักษาตัวอยู่หลายอาทิตย์ โดยที่งดมีเพศสัมพันธ์ หลังจากหายจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้ว ผมก็ได้เจอที่ใหม่ๆ ผมกำถุงของตัวเองไว้แน่น ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยอีก ที่นี่มีแต่คนน่าเร้าใจทั้งนั้น มีทั้งแก๊งขนมปังแอปแมน หนุ่มปากจิ้มลิ้ม และหนุ่มผิวสีแก๊งลูกพลับ แต่ยังไงผมก็ไม่ลืมที่จะใส่ถุง จะไม่เผลอเอาถุงออกอีก และหลายคนที่รักสนุกแบบผมก็ต้องรู้จักป้องกันด้วยนะครับ ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งกับทุกคนเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ เอช ไอ วี ค้นหาหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัดดี้สเตชัน ดอท โอ อาร์ จี